Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา compact car สุดคุ้มค่า ขับคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบาย เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่ง FIFA Online สี่ ร่วมโหวตผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี Team of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สนใจร่วมสนุก พร้อมลุ้นรับของรางวัลฟรี ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี เจ็ด สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ Ins Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างน้อยยูไนเต็ดก็ไม่ตกรอบตั้งแต่นัดแรกเหมือนคาราบาวครับนะครับ เกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม จบลงด้วยชัยชนะของพวกเขานะครับ แต่ก็ไม่ใช่เกมที่แฟนๆรู้สึกดีเท่าไหร่นะครับ มีปัญหาเดิมๆมากมายที่เกิดขึ้น และนักเตะชั้นยอดที่ต้องชื่นชมครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับยูไนเต็ดจะผ่านเข้ารอบ สี่ ของรายการนี้ไปพบกับมิดเดิลสโบรในวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์เวลา สี่ทุ่มตรงครับ การจัดทีมของราฟ รังนิกในเกมนี้นะครับ ไม่มีเจดอนซานโชที่กล้ามเนื้อตึง และคริสเตียโนโรนัลโดที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ส่วนฟิลโจนส์ที่เล่นได้ดีในเกมเจอวูฟครับ บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าครับ หรือว่า quadriceps ต้องพักไปอีกนะครับ แต่ก็ได้วิกตอร์ลินเดเลิฟหายจากโควิดไปยืนเซนเตอร์คู่กับราเฟลวาราน คู่มิดฟิลด์ครับยังคงใช้เฟร็ดกับสกอตแม็กทูเมเน่เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนครับใช้มาคัสแรชฟอร์ด บรูโน่ เฟรนเดส เมสันกรีนวูด และหน้าเป้าเป็นเอดิสันคาวานี่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับยูไนเต็ดเริ่มเกมในช่วงแรกโดยได้ครองบอลมากกว่านะครับเนื่องจากแอสตันวิลล่าเนี่ยถนอมแรงไปคุมโซนนะครับแต่ว่าหลายครั้งการจ่ายบอลของทีมก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่บ่อยครั้งครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทีมก็ได้ประตูนำนะครับจากจังหวะที่เฟร็ดเนี่ยได้เปิดบอลโค้งจากกราบขวาให้กับแม็กทูมิเน่ครับชิงจังหวะโหม่งในกรอบเขตโทษเข้าไปกองทัพปีศาจแดงนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ แปด ของเกมนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยวิลล่าก็เก็บบอลตรงกลางสนามได้มากขึ้นและเฟร็ดกับแม็กทูมิเน่ก็สกรีนบอลตรงกลางไม่ได้เลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเกือบเสียประตูไปหลายครั้งตั้งแต่ครึ่งแรกเกมนี้เป็นอีกนัดนะครับที่เฟร็ดเนี่ยเล่นต่ำกว่ามาตรฐานครับเสียบอลง่ายเกินไปปล่อยให้คู่ต่อสู้เนี่ยลากผ่านไปง่ายๆนะครับและคุมพื้นที่ได้ไม่ดีอีกด้วยซึ่งก็ถือเป็นปัญหาเดิมที่เราเคยคุยกันครับว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนที่ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องมีมิดฟิลด์เชิงรับเข้ามาเพิ่มโดยเร็วที่สุดในตลาดรอบนี้สิ่งที่สโมสรควรทำนะครับคือรีบปล่อยตัวที่ไม่ใช่ออกไปให้ขนาดทีมเนี่ยโล่งขึ้นครับผ่อนภาระค่าเหนื่อยด้วยนะครับแล้วก็มิดฟิลด์คนใหม่ที่ราคาไม่แพงมากเนี่ยสำคัญกับทีมมากๆเลยนะครับในตอนนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะได้มีการหมุนเวียนแล้วก็มาแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงกับคู่หูแม็กเฟร็ดได้ส่วนจะไปเอาเดคลนไรซ์ในช่วงซัมเมอร์ก็ค่อยว่ากันอีกทีละครับดูบอลกับแนทขอไปเจาะนักเตะที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับขอไปเริ่มที่เมสันกรีนวูดก่อนก็แล้วกันครับยังเป็นอีกนัดที่เมสันเนี่ยพยายามที่จะยิงประตูเพียงอย่างเดียวมากจนเกินไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกนัดนะครับที่เจ้าไม้เขียวเนี่ยจูนเรดาร์ไม่เข้า ขณะที่นักเตะที่ต้องเฉ่งจริงนะครับก็คือมาคัสแรชฟอร์ดครับเฉ่งยาวเลยด้วย ผมไม่รู้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บสะสมตรงไหนหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าร่างกายคุณไม่ฟิตเต็มที่เนี่ยคุณไม่ควรฝืนลงนะครับทีมแพทย์ก็น่าจะต้องประเมินความฟิตของเขาให้ดีก่อน แต่ถ้าเกิดคุณฟิตเต็มที่หรือแม้แต่ไม่ฟิตเต็มที่ก็จริง แต่คุณเลือกจะลงคุณเลือกจะสู้แล้วนะครับคุณก็ควรที่จะวิ่งให้สุดแรงไล่บอลทุกจังหวะหน่อย แสดงให้แฟนบอลเห็นว่าแม้ว่าร่างกายจะล้าแค่ไหน แต่ว่าหัวใจของคุณเนี่ยทำเต็มที่เพื่อทีมครับ ไม่ใช่มาวิ่งเหยาะจ็อกกิ้งบอลเสียก็ไล่ตามบอลน้อยมาก จังหวะเพื่อนยิงช็อตแรกติดก็เข้าไปตามซ้ำแบบช้าๆ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าแรชชี่เนี่ยไม่ active กับเกมนะครับ หลายจังหวะก็เดินเล่น ซึ่งก็ย้ำกันอีกครั้งสำหรับมุมมองของผมนะครับ ว่าถ้าเขาไม่เจ็บเนี่ยก็สมควรที่จะต้อง drop ไปนั่งสำรองบ้าง ถ้ามีทัศนคติในเกมแบบนี้นะครับแรชฟอร์ดเนี่ยควรจะรู้ว่าเขาไม่ใช่ดาวรุ่งอีกแล้ว และเขาไม่ใช่คนที่จะรับประกันตำแหน่งในทีมว่าจะต้องลงตัวจริงทุกนัด หรือว่าไม่ได้จะกลายเป็นตำนานสโมสรในอนาคตแน่นอนไม่มีอะไรการันตีเขาในเรื่องนี้นะครับ และในระยะยาวเนี่ยการหาตัวรุกริมเส้นคนใหม่หรือว่าง่ายที่สุด คือการดันแอนโทนีอิลังกาเนี่ยก็อาจจะช่วยกระตุ้นให้แรชฟอร์ดรู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่ห่างไกลมากกับคำว่านักเตะระดับโลกครับ อยากให้แรชฟอร์ดเนี่ยลองดูรุ่นพี่ที่ทุ่มเทและก็เต็มที่เพื่อทีมนะครับ ราเฟลวารานแสดงให้เห็นถึงคลาสในหลายจังหวะครับ ทั้งการสกัดบอล การอ่านทางบอล การมีสมาธิกับเกม การสร้างเกมจากแดนตัวเอง แต่นั่นก็ไม่เท่ากับท่านนายพรานเอดินสันคาวานี่นะครับที่แสดงให้เห็นว่าตลอดเวลา หนึ่ง ปีครึ่งไม่นับวันที่เขาเจ็บแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับ เขาทุ่มเทสุดตัวเพื่อทีมครับ ไล่บอลทุกจังหวะ ถ้าบอลจังหวะไหนปั๊มแพ้ก็จะสู้เพื่อแย่งบอลจังหวะสองมาให้ได้ มาช่วยเกมรับหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง หรือบางทีลึกเข้าไปในกรอบเขตโทษตัวเองด้วย พยายามสุดชีวิตครับเพื่อป้องกันประตูเพื่อทีม เขายังลงมาสร้างเกมนะครับ แล้วก็รีบพาตัวเองไปประจำตำแหน่งศูนย์หน้า ควบตัวเองจากแดนตัวเองไปยังแดนคู่ต่อสู้ มุ่งมั่นทั้งตอนที่มีบอลแล้วก็ตอนไม่มีบอลครับ เราอาจจะเข้ารอบนะครับ แต่ไม่ใช่เกมที่หลายคนประทับใจครับ จบเกมนี้ผมอยากจะบอกตรงๆนะครับว่าอยากให้นักเตะยูไนเต็ดทุกคนครับ ทุ่มเทแล้วก็สู้สุดใจเพื่อสโมสรให้ได้เหมือนกับท่านนายพรานครับ เราต้องการนักเตะแบบนี้ในทีมมากๆ ส่วนใครที่ไม่พร้อมจะสู้ ไม่พร้อมจะใส่เต็มร้อยทุกครั้งที่อยู่ในสนามครับ ไม่ว่านายจะโตมาจาก academy ของสโมสรหรือว่าเป็นใครก็ตามนายไม่สมควรที่จะใส่เสื้อทีมนี้ สวมเสื้อตัวนี้ครับ เพราะว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นคนที่สู้ไม่ถอย และถวายชีวิตได้เพื่อทีมทั้งในและนอกสนามเท่านั้นครับ ผมฝากเชียร์บอลคลับ Open Chat นะครับ สังคมที่ดีของแฟนบอลปีศาจแดงครับ อยู่ที่ด้านล่างนะครับ กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลย สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา